แล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพี่น้องและก็ทุกท่านด้วยนะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Minecraft PE นะครับก็ ผมเล่น คือว่าผมไม่ได้เล่น นานมากแล้วครับเกม Minecraft ก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่น อีกครั้งกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวันโอเค แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ จะพาทุกคนมาดูบ้านของ GM นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอกด แล้วก็เราก็อยู่แล้วก็ เราไปดู บ้าน GM กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปอยู่ ที่บ้าน GM โคตรสวยนะครับโอเค ไป โอเคนะครับนี่ก็บ้าน GM กันใช่เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแป๊บนึง จะเข้าบ้านไหนเดี๋ยววะ โอเคนี่ก็มันคริสต์มาสนะครับโอเคเดี๋ยวผม เอาแล้วครับนี่ก็ผมก็มาอยู่ที่บ้านของ GM แล้วนะครับโอเค ดูสิครับบ้านโคตร สวยเลยครับทุกคน โอ้โหมีทั้งคนเลยครับ คนโคตรเยอะครับดูสิครับโอ้โห โอ้ มันเป็นอะไรที่ช่างสวยงามมากเลยครับ ลั่น ทุกคนดูสิครับทุกคน เขาว่ามันแบบ สมจริงว่ะครับ ดูสิครับมีทั้งคนแล้วก็มีอีกเยอะเลยครับ ไม่รู้ว่ามันคือคนจริงหรือว่าบอสก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าบ้าน GM มัน ก็สวยเหมือนกันนะครับ ดูสิครับมันทักทายผมด้วย หวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดดีทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ยินเปล่าวะ เอ้าอะไรวะ เอ้า โอเคโอเคไม่ทีครับ <coughs> อันนี้ก็แรงจื้ออะไรวะ โอ้โหมันโคตรสวยมากเลยครับทุกคนถ้าคนทำจริงนี่ไม่น่าจะ ไม่ได้หรอกนะครับ ต้องเป็น GM อย่างเดียว มันโอ้ดูสิครับ ดูสิครับทุกคน โอ้โหโอ้เอ้า โอ้มันเป็นอ๋อด้านล่างมันมีอีกว่ะ โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง โถ ผมขอเปิดประตูว่า เดี๋ยวผมขอสำรวจ ด้านล่างด้วยครับ มันเปิดมันว่ามันเปิดประตูได้หรือเปล่าโอ้ มันเปิดได้ด้วย เอา มันไปได้ใช่ไหมวะ โอเค เปิดได้แล้ว โอเค โอเค โอ้โห เดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนไปพร้อมๆกันครับ มันเนี่ย ทำไมไม่มีคนวะตรงนี้ เดี๋ยวผมขอขึ้น จะลองขึ้นว่ามันจะขึ้นยังได้ไหม โอ้ย มันขึ้นได้วะ ดู เอา มันขึ้นได้ ขึ้นได้ โอ้ มัน โอเค โอเค ขึ้นได้แล้วทุกคน โอเค ปิดแม่งเลย เอา อยู่กับกองไฟ นี่มันกองไฟแล้ววะเนี่ย ใครมาเผาตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห เรามาดูวิวก่อนครับ เดี๋ยวผมขอพังประตูว่ามันพังได้ไหม มันพังไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงต่อนะกันครับ โอเค ลงเลย เอ้า มันเปิดไม่ได้วะ เอ้า เอ้ย แล้วกูจะลงยังไงวะเนี่ย มันเปิดไม่ได้วะ เอ้า ผมอดตายอยู่ที่นี่แน่เลย โอ้โห โอ้โห กูจะลงยังไงวะเนี่ย ดูสิ ดูสิ ดูมันดูทุกคน โอเค ผมติดในนี้แน่เลย พอคนพบศพผมเป็นไก่ย่างเลยครับ เป็นโกโก้ครันช์ กลายเป็นโกโก้ครันช์ ดูสิครับ มันลง ดูสิ โอเค โอเค มันหลุดแล้ว โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย